อ่าวันนี้จะมาบอกวิธีการนะคะทำให้หัวข้อของตารางนะคะ มันไม่ไปโผล่ทุกหน้านะคะ เพราะเนื่องจากบางทีข้อมูลในหน้าถัดไปนั้นไม่ใช่หัวข้อนี้นะคะ โดยวิธีการทำนะคะ ให้เรา กดแท็บที่ ปึ๊บกดแท็บแบบนี้นะคะทุกคน แล้วให้เรา มาดูตรงข้างบนนะคะ ซึ่งของเราเป็นเมนูเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตรงคำว่า table layout นะคะทุกคน มันกดคำว่า repeat header rows อยู่นะคะ ก็คือมันมันทำซ้ำเองอ่ามาแล้วนะคะ เราไม่ต้องการเราก็กดออกแค่นั้นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูในหน้าถัดไปเนาะ อันนี้เป็นกลเป็นกลยุทธ์ที่หนึ่งนะคะ อ่าเลื่อนมาอ่าเห็นไหมคะ มันก็จะไม่มีแล้วนะคะ นี่คือหน้าถัดไปนะคะ เห็นไหมคะ วิธีง่ายๆแค่นี้นะ ถ้าใครที่อยากให้มันทำซ้ำนะคะ อยากให้มันเป็นหัวข้อเนี้ยทำซ้ำในทุกหน้า ก็ทำวิธีการเมื่อกี้เลยค่ะทุกคนค่ะ หัวข้อเนี้ยไปโผล่ทุกๆหน้าที่ถัดไปนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยเห็นไหมคะ table layout นะคะปุ๊บแล้วก็กด repeat ตรงนี้นั่นเองค่ะทุกคนอ่ะใครที่มีปัญหาตรงนี้อยู่ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ อันนี้จาก Microsoft Word นะคะ